สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณบาพอนะฮะ เป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีฟ้านะ ก็คือญี่ปุ่นนั่นแหละ นะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ โซเวียตสีเขียวนะ คุณช่างไห่นะฮะ ต้องอ่านยังไงเนี่ยแปดสิบเอ็ดจุดช่างไห่อย่างเงี้ยนะฮะ เออ ผมเรียกว่าคุณช่างไห่แล้วกันนะ ก็คือเซี่ยงไฮ้นั่นแหละนะฮะ จากแคลน เอ ดี ที นะฮะ อ่า อยู่ในแมป Fire Island นะครับผม อ่า ตรงนี้ก็เป็นโซเวียตเจอกับญี่ปุ่นนะครับ มาดูนะว่าจะเป็นอย่างไรนะ ช่วงแรกๆมันก็จะมีหมีออกมาเยอะหน่อยนะฮะ อย่างเดือดเลยนะครับผม อ่า เพราะว่ามันเป็น unit ที่ส่งไป scout ในช่วงต้นเกมได้ดีมากนะ เป็น unit ที่เคลื่อนที่ไวนะ ส่วนฝั่งสีฟ้าตรงนี้ก็ทำ proxy dojo เลยนะครับ กลางตรงนี้เลยนะฮะ ข้างๆบ่อน้ำมันนะฮะ แต่มาแค่บ่อนี้นะ บ่อนี้ไม่ ไม่ ไม่สนใจนะ คือว่าบ่อฝั่งนี้น่าจะโดนสีเขียวยึดนะฮะ นี่ Combat Engineer มาแล้วนะ อืม วิศวกรการรบนะฮะ ผมชอบแบบนี้อย่างหนึ่งตรงที่มันมีเอฟเฟกต์ฝนตกนี่แหละ เออ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะฮะ ตรงที่มันดูสวยดีสมจริงนะฮะ แต่ข้อเสียคือมันอาจจะทำให้เกมกระตุกได้นะ อืม ใครที่ จะบอกว่าคอมไม่แรงในยุคนี้นี่มันก็ไม่เชิงไม่ได้นะ เพราะว่าจริงๆมันก็ ในปัจจุบันนี้คอม คอม ส่วนใหญ่คอมก็น่าจะแรงพอที่จะเล่นเกมนี้ได้อยู่แล้วแหละ เออ นะฮะ แต่ว่าถ้าใครที่ใช้คอมรุ่นเก่านี่อาจจะไม่ได้นะ <laughs> อ่ะ โอเค ฝั่งสีฟ้านะฮะ โรงรถมาแล้วนะครับ เปิดเป็นเทงุออกมาก่อนนะฮะ หนึ่งตัวนะครับผม ว่าแต่ เขาเล่นยังไง โอ้ ยังไม่ได้เลือก Top Secret Protocol เลย อาจจะเล่นอันนี้ก็ได้ฮะ Dishonorable Discharge นะฮะ อืม ส่วนฝั่งสีเขียวเขาเล่นยังไงเอ่ย เขาเลือกอะไร Cash Bounty อืม ตั้งค่าหัวนะ อ่ะ ว่ายังไงครับ สีฟ้า อ่า หลังจากที่สร้างเทงุมายิงหมีไปแล้ว เรียบร้อยก็พับ เอ็ม ซี วี นะ จะไปกลางตรงไหนเอ่ย น่าจะเป็นแถวๆนี้นะ อืม ตามสูตรนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Engineer เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำอะไรครับเนี่ย โอ้โห ยังดีนะ Engineer ไม่โดนสกัดด้วยนะ เอ้ย โอเค Engineer ตายครับ ชัดเจนนะ ไม่ทันนะครับ อุ้ย เกือบได้นะฮะ นิดเดียวจริงๆ นะฮะ โอ้โห เทงุมาช้าไปนะ ถ้าเทงุมาเร็วกว่านี้นี่ได้อยู่นะ เออ <coughs> แล้วเขาก็ส่งเทงุไปยิงรถเก็บแร่นะฮะ ฝั่งสีเขียวล้อมรั้วไม่ทันนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าแฮมเมอร์นี่มาแล้วนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ว่ายังไงครับ แมลงปอลงมาเกาะเลยนะครับ กดระเบิดไหม ยังไม่กดนะฮะ ตรงนี้แฮมเมอร์มาเคลียร์ โอ้โห รถเก็บแร่เลือดแค่เหลืองนะฮะ ยังพอได้อยู่นะครับ แต่ว่าเทงูนี่แดงเลยนะครับ ต้องบินกลับบ้านก่อนนะ ณ จุดนี้นะครับ โอเค ตรงนี้โรงเก็บแร่มาแล้วนะฮะ อืม โรงทหารก็กำลังจะตามมานะ ตรงนี้ว่ายังไง อ่ะ โอ้ กลางตรงนี้เลยอ่ะ อืม ก็ดีนะ ตรงนี้ทหารยิงสู้กัน โอ้ ยิงสู้กับ Engineer เรียบร้อยครับ แตกนะฮะ ส่วนตรงนี้บ่อน้ำมันก็เป็นของสีเขียวเรียบร้อย ตรงนี้มีหมีวิ่งเข้ามา scout ตอนนี้ฝั่งสีฟ้านี่ขึ้น tier สองไปแล้วนะ อ่า สามารถสร้างรถถังสึนามิออกมาได้แล้วนะฮะ สุดยอดดีงามนะ หุ่นแมลงปอยังอยู่ โอ้โห เลือดแดง แสดงว่าโดน น่าจะโดน Hammer ยิงหรือไม่ก็ Bullfrog ยิงไปนะ แต่ว่ารถเก็บแร่นี่คือเหลืองอยู่นะ ได้สร้าง Crusher Crane ขึ้นมาซ่อม อ่า นั่นไง พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะ เหมือนรู้ใจนะฮะ อ่า แล้วยังไง ฝั่งสีเขียวส่ง Bullfrog มาเก็บแมงปอ อืม ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะ โอเค แต่ว่าตอนนี้นี่ฝั่งสีฟ้านี่พร้อมบุกอยู่นะ สีเขียวส่ง Hammer มา scout ก่อนนะฮะ ส่งมาตายเล่นนะครับ เรียบร้อยครับ เหยียบไม่ได้นะฮะ Tank Buster มุดดินแล้วมันป้องกันการบดขยี้นะฮะ อ่า นั่นแหละ และสุดท้ายสีเขียวก็บึ้มไปนะ ตอนนี้ฝั่งสีเขียวมีอะไรบ้างครับ Hammer เห็นอยู่สองคันนะ แล้วก็ Bullfrog อีกสองคันนะครับ ตรงนี้อะไรเอ่ย Flak Cannon สร้างไว้คุม เอ่อ ป้องกัน เอ่อ ตัวเทงูนะฮะ อืม แล้วก็ วี เอ็กซ์ ด้วยนะ ว่าแต่เขาสร้างไหม สีฟ้าไม่ได้สร้าง วี เอ็กซ์ นะฮะ มีแต่รถถังสึนามินะครับผม นำไปก่อนเลยนะฮะ สามคันจริงๆนี่ควรที่จะสร้าง อ่า ไม่ใช่สร้าง ควรที่จะจัดทัพแบบให้มันมาจุ่มรวมกันนะ โอ้ แล้วคุณจะเปิดเกราะทำไมครับเนี่ย กดผิดหรือเปล่าฮะ โอ้โห แล้วมันมี cooldown นะเนี่ย ส่งเข้ามาอย่างงี้เจอแมงมุม อืม ได้ไหมครับ ตรงนี้ยิงโรงเก็บแร่ก่อนเลยนะครับ จังหวะนี้แมงมุมเข้ามาเนี่ยผมว่าโดนยิงแตกแน่นอน ฝั่งสีเขียวพับ เอ็ม ซี วี ออกมาด้วยนะฮะ เอามาเหยียบนะเนี่ย จังหวะนี้สีฟ้าต้องถอยแล้วครับผม โอ้โห แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Bullfrog โดนยิง ว่าไง Hammer สกัดทันไหม ไม่ทันนะครับ โอ้โห Bullfrog แตกไปแล้ว แล้วตรงนี้ว่าไง เอ็ม ซี วี เลือดเหลืองแล้วนะฮะ ตรงนี้ Hammer Hammer จะลงมาเคลียร์ไหม ไม่น่าจะได้นะฮะ โอ้โห ดูจากกองทัพแล้วฝั่งสีฟ้านี่พร้อมมากๆนะฮะ มีวิ่งเข้ามาส่งทหารไปแลกเลือดเรียบร้อยครับผม ส่วน เอ็ม ซี วี ก็ยังอยู่อยู่นะฮะ ตรง ตรงนี้ Tank Buster ยิงอย่างชิลเลยนะฮะ Hammer ออกมากี่คันก็แตกนะฮะ อืม ตรงนี้ส่งไปเหยียบทหารเรียบร้อยครับผม เอ็ม ซี วี ฝั่งสีฟ้านี่จะไม่ปล่อยเลยนะฮะ เอาให้ได้นะครับผม โอ้โห อุตส่าห์ทำมาจนเลือดมันแดงนะครับ ตรงนี้ Hammer บึ้มไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ว่าไงครับ เอ็ม ซี วี วิ่งอ้อมหน้าอ้อมหลังแล้วสึนามิมันหันไปยิงป้อมนะฮะ โอ้โห เสียจังหวะเลย แต่ก็พอได้อยู่นะครับ ไม่มี unit มาสกัดนะฮะ จังหวะนี้ โอเค มุมยิงไม่มีนะครับ วิ่งเปลี่ยนมุมยิงนะฮะ ตรงนี้ เอ็ม ซี วี สีเขียว เรียบร้อยครับ แตกบึ้มไปแล้วนะ แล้วว่าไงครับ รถถัง Hammer จะออกมาทันไหม ไม่ออกเป็น Hammer นะ แต่ออกเป็นแมงมุมนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็กดยอมแพ้ไปนะฮะ โอ้โห เป็นเกมที่จบค่อนข้างเร็วนะฮะ อื้อหือ จริงๆถ้าหากว่าเขาสร้างแมงมุมออกมาเร็วกว่านี้ จะพอมีโอกาสได้อยู่นะฮะ เออแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ทันนะครับ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณบาพอฝั่งสีฟ้านะฮะ อ่า สิ่งก่อสร้างโอ้ประมาณนี้เลยนะ ส่วนทรัพยากรเนี่ยใครนำครับสีฟ้านำนะฮะ พอสีเขียวนี่โดนป่วนไปเยอะอยู่นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ